สำหรับมนุษย์เราแล้ว ทองคำ คือโลหะมีค่าและถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย แต่สงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ถึงให้ค่ากับทองคำ ถึงขั้นทุกประเทศยอมรับให้มันเป็นสินทรัพย์สำหรับทุนสำรองระหว่างประเทศกันเลยล่ะ เจ้าแร่วิบวับเหล่านี้มาจากไหนแล้วมนุษย์ให้คุณค่ากับมันตั้งแต่เมื่อไร ต้นกำเนิดของทองคำ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจที่มาของทองคำกันสักเล็กน้อย เพราะแม้ว่าแร่ชนิดนี้สามารถขุดพบบนโลก แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็นของที่อยู่บนโลกมาตั้งแต่ต้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศต่างหาก โดยทองคำจะเกิดขึ้นได้ภายใต้แรงดันมหาศาล อย่างการระเบิดของดวงดาวหรือไม่ก็การชนกันของดาวดาวนิวตรอนเท่านั้น และก็เป็นไปได้ว่าทองคำที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้น ส่วนหนึ่งจะปลิวตามแรงระเบิดหรือไม่ก็ติดมากับอุกกาบาตมายังโลก ทำให้โลกของเราได้รับสายแร่ทองคำมานั่นเอง มนุษย์เราให้คุณค่ากับทองคำตั้งแต่เมื่อไร หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างมนุษย์กับทองคำ คือเมื่อราวๆ 40,000 ปีก่อน มันถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในสภาพของ เกล็ดทอง ภายในถ้ำของมนุษย์ยุคหินเก่าแต่นั่นก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามนุษย์ในยุคนั้นให้ค่ากับมันมากนัก พวกเขาอาจจะแค่เอามาเก็บไว้เพราะมันแปลกดีก็ได้ ส่วนหลักฐานว่ามนุษย์มีการนำทองไปให้งานจริงๆ ก็คือในช่วงอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมื่อราวๆ 4,600 ปีที่แล้ว โดยในช่วงเวลานั้นเราจะมีการใช้ทองในการทำเครื่องประดับ หรือเป็นของตกแต่งบ้านเป็นหลัก เพราะทองคือสิ่งของหายากมีสีสันเอกลักษณ์และดึงดูดสายตา นับตั้งแต่ช่วงเวลานั้นมาคุณค่าของทองในสายตาของมนุษย์ก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อราวๆ 2,700 ปีก่อนมนุษย์เราก็เริ่มที่จะใช้เหรียญทองและเหรียญเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ ผ่านมาไม่นานนัก 2,564 ปีก่อนกษัตริย์โครอซัสแห่งอาณาจักรลิเดีย แถบตุรกีในปัจจุบันซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเวลานั้น พวกเขาประสบความสำเร็จในการใช้ ทองคำ เป็น สกุลเงินระหว่างประเทศ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในที่สุด ทำไมทองคำถึงมีค่ากับมนุษย์ ไม่เพียงมนุษย์แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้นสัตว์โลกหลายชนิดก็ยังให้ความสนใจกับ ของมันวาว อยู่แล้ว และยิ่งมันเป็นโลหะที่หายากกว่าโลหะอื่นๆมนุษย์ในอดีตจึงหลงใหลในแร่ชนิดนี้ แต่ต่างไปจากของมันวาวอื่นๆอย่างพลอยหรือทับทิมที่ดัดแปลงรูปร่างได้ยากขณะที่โลหะอย่างแพลตินัมแม้จะหายากกว่าก็เคยมีมนุษย์ลองใช้แต่อาจจะเพราะมันหายากเกินไปและดูไม่ต่างอะไรกับแร่เงินมันก็เลยไม่ถูกยอมรับในการแลกเปลี่ยน ขณะที่ ทองคำ นั้นถือเป็นแร่ที่หาได้ยากแบบพอดีพอดีมีความอ่อนและเหนียวสูง ทำให้มนุษย์สามารถดัดแปลงมันให้เป็นรูปร่างที่ต้องการได้โดยไม่สร้างความเสียหายให้ตัวแร่ได้ นอกจากนี้ทองยังไม่สึกกร่อนหรือขึ้นสนิม ไม่ว่าจะไปประกอบอยู่ในอะไรก็ตาม ก็สามารถแยกทองออกมาได้ ทองคำจึงมีค่าเท่าเดิมอยู่เสมอ และทำให้เกิดความนิยมทองคำส่งต่อในมนุษย์จากรุ่นต่อรุ่นตั้งในยุคโบราณมาจนถึงยุคสมัยใหม่ทำไมทองคำถึงได้แพงขนาดนี้ ทองมีเกลื่อนโลกร้านทองมีแทบทุกมุมเมืองคุณอาจจะสงสัยว่าทองมีตั้งเยอะ ทำไมมันจึงมีราคาแพงอีก ในความเป็นจริงแล้วทองคำบริสุทธิ์บนโลกนั้นมีอยู่แค่ราวๆ 190,000 ตัน เทียบให้เห็นชัดๆคือหากเราหลอมทองทั้งหมดที่มนุษย์ขุดได้ ลงในสระว่ายน้ำโอลิมปิกเราจะได้สนามทองคำแค่3สระเท่านั้น แต่ปริมาณของทองทั้งหมดบนโลกก็ไม่ใช่เพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้ทองมีราคาแพง เพราะอีกหนึ่งในปัจจัยที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดถึงคือทองนั้นขุดยากกว่าที่เราคิดมาก เพราะแม้ว่ามนุษย์เราจะมีการขุดทองมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วก็ตาม และแม้จะมีเครื่องจักรมาช่วยในการสำรวจขุดทองคำ แต่สุดท้ายและกระบวนการหลักๆขององค์การขุดและแปรรูปก็ยังคงรูปแบบเดิมจากเมื่อสมัยก่อน นักสำรวจอาจต้องใช้เวลาเป็นสิบปีในการตามหาจุดที่อาจจะมีเหมืองแร่ใหม่ๆอยู่ และต่อให้หาเจอมันก็มีโอกาสแค่ 10% ที่เหมืองแร่ที่ว่าจะมีทองมากพอต่อการลงทุนขุดจริงๆอีก ความที่มันหายากแถมยังขุดมาใช้งานยากนี้ทำให้มันยังคงมูลค่าในตัวเองได้ถึงปัจจุบัน แต่มนุษย์ก็สามารถสร้างทองขึ้นมาได้ คุณอาจจะไม่รู้ว่าในปัจจุบันมนุษย์เลียนแบบวิธีที่จักรวาลสร้างทองได้แล้ว ด้วยการใช้เครื่องเร่งอนุภาคยิงอนุภาคใส่ตะกั่วเพื่อเปลี่ยนใช้มันกลายเป็นทอง อย่างไรก็ตามเจ้าเครื่องเร่งอนุภาคที่ว่านี้ ในปัจจุบันสามารถสร้างทองขึ้นมาได้ทีละ1อะตอมเท่านั้น ก็ว่าที่เราจะได้ทองมามากพอที่จะใช้งานได้ เราก็อาจจะต้องใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรไปมากกว่าคุณค่าของทองที่ได้มาเสียอีก ดังนั้นหากว่าทองบนพื้นโลกหมดไปจริงๆสถานที่ต่อไปที่คนจะไปหาทองก็ยังไม่ใช่ในห้องแลบ แต่อาจจะเป็นท้องทะเลที่มีทองละลายปนอยู่ในปริมาณมาก หรือไม่ก็ดาวดวงอื่นมากกว่า จนกว่าจะถึงวันที่มนุษย์สร้างทองได้เองอย่างมีประสิทธิภาพ หรือมีอุกกาบาตที่เต็มไปด้วยทองคำโผล่มา หรือหันไปนิยมแร่อื่นๆ ซึ่งสองข้อหลังนั้นเกิดขึ้นยากยิ่ง มนุษย์เราก็จะยังคงให้ค่าในโลหะแวววาวนี้ และทำให้ ทองคำ ยังคงเป็นสิ่งมีค่าสำหรับมนุษย์ไปอีกนานแสนนานเป็นแน่